พระเจ้า จงเชื่อว่าได้รับ แล้วท่านจะได้รับ ปัญหาของคนมากมายที่ขอแล้วไม่ได้รับเพราะไม่เชื่อว่าได้รับในวินาทีที่ขอ เพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทาน เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าแบพระหัตถ์และหยิบยื่นให้กับเขาเรียบร้อยแล้วเมื่อเขาไม่มารับไปจากพระหัตถ์เขามัวแต่รอว่าอะไรมันจะเกิด เมื่อเขารอแล้วไม่รับมันก็อยู่ในพระหัตถ์นั่นแหละในสิ่งที่เขาต้องการ เอเมน ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกชายผม เขาป่วยตัวร้อนมาประมาณกว่า24ชั่วโมง ผมเองเป็นห่วงเขามากนะแต่ผมได้ทำสองอย่าง ตามมาระโกบทที่11ข้อที่23และ24นั่นคือผมสั่งให้ไข้ออก ผมพูดกับไข้นะครับคุณพูดกับไข้ได้ด้วยนะ เรียกชื่อมันแล้วสั่งให้มันออก พระเยซูบอกเราว่าไงครับถ้าท่านสั่งภูเขาสั่งใครนะ สั่งใครนะ สั่งภูเขาเราพูดกับสิ่งของได้ไหมครับ เราพูดกับสิ่งของได้ พระองค์บอกถ้าเจ้าสั่งภูเขาให้ลอยไปลงทะเลแล้วไม่สงสัยในใจแต่เชื่อว่าจะเป็นตามสั่ง ก็จะเป็นตามสั่ง เอเมนงั้นเมื่อหลายคนสั่งแต่ไม่เชื่อว่าเป็นตามสั่งก็จะไม่เป็นตาม สั่ง ดังนั้น ผมสั่งละ สองคือผมอธิษฐาน นะครับ ผมได้วางมือพระคัมภีร์บอกเอาไว้นะฮะว่าเมื่อเราวางมือบนคนเจ็บคนป่วยเขาจะหาย แต่24ชั่วโมงกว่าผ่านไปลูกก็ยัง39องศาอยู่ 39.4 นะฮะ ตอนเช้าผมอธิษฐาน กับพระเจ้าผมบอกว่าพระบิดาเจ้า ลูกจะไม่กระวนกระวายอะไรทั้งสิ้น พระองค์ไม่เคยโกหก และคราวนี้ก็จะช้าเกินไปแล้วที่พระองค์จะโกหก ดังนั้นเหลือแค่อย่างเดียวลูกจะแสดงออกว่าถ้อยคำพระองค์เป็นจริง ลูกได้สั่งให้ไข้ออกดังนั้นไข้มันออกไปแล้วลูกเชื่อ และลูกได้วางมือตามถ้อยคำของพระองค์ลูกชายของลูกหายแล้วดังนั้นตอนนี้ลูกจะไม่ทำอะไรมากไปกว่าสรรเสริญพระองค์ว่าเรเนีย หายแล้ว เอเมน ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองไข้ลดอย่างอัศจรรย์กลับเป็นปกติเรเนียจากที่กลายเป็นผักนะครับผักเหี่ยวๆทำอะไรไม่ได้เลยนะครับลุกขึ้นมาเล่นของเล่นวิ่งไปวิ่งมา เอเมนถ้าคุณอยากเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้ามันไม่เกี่ยวกับว่าคุณอธิษฐานดังแค่ไหน นานแค่ไหนเอาคนมาร่วมกับคุณอธิษฐานมากแค่ไหน จงทำราวกับว่าพระวจนะเป็นจริงแค่นั้นก็พอแล้ว เอเมนแล้วการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นอย่างที่คุณฝนทำนะครับ คุกเข่าลงแล้วบอกกับพระเจ้าว่า พระองค์บอกพระองค์จะจัดเตรียม เอเมน แล้วก็มอบภาระให้กับพระองค์และไม่เก็บมาคิดมาเครียดภายในวันเดียวการช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์ก็เข้ามานะฮะดังนั้นพระเจ้าทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วเหลือแต่เราจะต้องติดตามและเชื่อฟังนะฮะ เอาละพระองค์พาเราไปที่ไหนเอ่ย ชุ่มหญ้าเขียวสด แต่บางครั้งเนี่ย บางครั้งสิ่งต่างๆมันไม่รวดเร็วอย่างที่เราต้องการ บางครั้งผมวางมือคนหายทันทีบางครั้งมือผมยังไม่ทันวางคนป่วยหายแล้ว เอเมน บางครั้งผมไม่ได้วางมือด้วยซ้ำผมพูดทางโทรศัพท์ ระยะไกลผมไม่รู้ว่าห่างไปกี่กิโลนะ มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะครับ แม่เขาเป็นห่วงมากเพราะลูกเนี่ย 2-3 ขวบแล้วกินนมวัวไม่ได้กินแล้วแพ้ แพ้มาตั้งแต่เล็กๆแล้ว นะครับเขาปรึกษาผมบอกว่าเอาละให้เชื่อด้วยกัน ว่าลูกของคุณหายเป็นปกติแล้ว ผมไม่ได้ไปวางมือให้เขาผมคุยโทรศัพท์ระยะไกลนะครับ เวลาต่อมาน่าจะไม่กี่วันเนี่ย แม่เขาโทรกลับมาบอกว่าลูกชายเขากินนมได้เป็นครั้งแรก แล้วไม่เป็นอะไรเลย เอเมน ดังนั้นบางครั้งมันจะรวดเร็วแต่บางครั้งมันจะใช้เวลา ดังนั้นให้เรายังคงยึดมั่นอยู่ถึงแม้จะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม ถ้าเชื่อว่าได้รับ ต้องได้รับไม่ใช่ว่ามาเสี่ยงทายเอาว่าเฮ้ยมันผ่านมา5วันแล้วสงสัยพระเจ้าให้รอ เฮ้ยมันผ่านมา5วันแล้วสงสัยพระเจ้าไม่ให้แล้วมั้ง จงเชื่อว่าพระเจ้าให้แล้วไม่พอนะครับว่าเชื่อพระเจ้าให้แล้วจงเชื่อว่าพระเจ้าให้แล้วแล้วคุณมารับไปจากพระหัตถ์แล้ว แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น เอเมน เบาไปนิดหนึ่งนะครับเอเมนเอเมนหมายถึง เห็นด้วยเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้เขียนสดุดีนะ ท่านได้กล่าวไว้ว่านั่นคือที่ที่ผู้เลี้ยงจะพาไปแน่นอนแต่ถ้ามันพลิกผันที่ที่ข้าพเจ้าเดินอยู่เป็นเพียงหุบเขาเงามัจจุราชหรือเป็นหุบเขาเงาแห่งความตาย ข้าพเจ้าจะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระเจ้าทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกร ไม้ ปลายงอและไม้เท้าของพระเจ้า ไม้ปลายงอหรือไม้เท้าของผู้เลี้ยงแกะ ปลอบโยนข้าพระเจ้าหลายคนบอกว่า พระเจ้าเนี่ยมีวิธีในการตีสอนพวกเรา แกะเนี่ยออกนอกทางมากๆพระเจ้าใช้วิธีหักขา หรือไม่ก็ใช้ไม้เนี่ยแหละตีขาให้หัก มันจะได้ไม่หนีออกข้างนอก ผมมีคำถามนะครับถ้าผมทำอย่างนี้กับลูกผมคุณคิดว่าคุณจะกลับมาที่คริสตจักรแห่งนี้ไหม <laughs> ลูกผมซนเนี่ยผมเอาไม้มาเนี่ยเอาขาเนี่ย เอาขาตั้งวิดีโอเนี่ยถอดออกมาแล้วก็ตีจนขาหักเนี่ย คุณเห็นต่อหน้าต่อตานี่คือวิธีที่ผมแสดงความรักกับลูกลูกผมนี่ขาหักเลยนะ สัปดาห์หน้าคุณจะมาไหมที่นี่ คุณจะตามผู้เลี้ยงคนนี้ไหม แล้วเวลาลูกชายผมเห็นขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะปลอบโยนไหม โอ้ยปลอบโยนจังเลย ไม่มันจะกลัวแบบกลัวจัดมาก ผู้เขียนสดุดีได้บอกเอาไว้ว่าคทาและธารพระกร ปลอบโยนข้าพระองค์เอเมนนั่นหมายถึงว่ามีไว้ตีคนอื่นมีไว้ตีศัตรูมีไว้ตีมารและมีไว้ดึงคุณกลับมาอยู่ในทางของพระองค์ เอเมนและเราได้ศึกษาแล้วพระเจ้าทรงใช้พระวจนะและพระวิญญาณในการนำเรากลับคืนมาหาพระองค์และปกป้องชีวิตเราจากศัตรูด้วยนะฮะ เอาละ พระองค์ได้ทรงเตรียมทุ่งหญ้าไว้แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นในเวลานี้มันมีเงาแห่งความมืดตามมา จะเกิดอะไรขึ้น จะไม่กลัวเพราะมีสองสิ่งที่อยู่ด้วย และท่ามกลางหุบเขาเงามัจจุราชนั่นเอง พระคัมภีร์บอกต่อไปว่าไงครับ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้กับข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ สำรับก็คือ ชุดอาหารเป็นชุดๆอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเตรียมต่อไปเรื่อยๆผมเคยไปบ้านฝรั่งนะครับ มาชุดแล้วชุดเล่าตอนแรกผมนึกว่าชุดแรกเนี่ย นั่นคืออาหารหลักแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนั่นเป็นเพียงแค่เรียกน้ำย่อยแค่นั้นก็อิ่มแล้ว แต่นั่นก็มาต่อมาต่อแล้วก็มาต่อเรื่อยๆพระองค์ทรงเตรียมสำรับต่อหน้า ต่อตาศัตรูแม้ที่ที่คุณอยู่จะเป็นหุบเขาเงาแห่งความตายและมีศัตรูมองคุณพินาศอยู่แต่ถ้าคุณติดตามพระเจ้า พระเจ้าจะทำให้ในที่ที่กันดารนั้นเนี่ยมีสำรับอาหารอย่างบริบูรณ์คนจะไม่เข้าใจว่าคุณก็ได้เงินเดือนเท่าเขา แต่ทำไมคุณมีความเป็นอยู่ดีกว่าเขา ทำไมคุณมีเสื้อผ้าที่ดีกว่าเขา ทำไมคุณมีอาหารกินที่ดีกว่าเขา ทำไมทุกอย่างเกี่ยวกับคุณมันดีกว่า เพราะพระเจ้าจะให้พระพรเข้ามาเอเมนพระองค์เตรียมสำรับ ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมข้าพระองค์ด้วยน้ำมันพระองค์ทรงให้ความชื่นชมยินดีพระองค์ทรงเติมเราให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ขันน้ำคือการจัดเตรียมคุณจะได้รับการจัดเตรียมอย่างบริบูรณ์น่าเสียดายนะครับเวลาผู้เชื่อเข้าไปอยู่ใน สภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย นะ ที่ทำงานเขาตัดเงินเดือนและให้ทำโอเพิ่ม แทนที่เขาจะมองที่พระเจ้าเขากลับมองที่งานของเขาเป็นแหล่งการเงินแล้วเริ่มที่จะพูดไม่ดี พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันตราบเท่าที่คุณพูดแล้วก็บ่นเกี่ยวกับชีวิตของคุณในแง่ลบต่อไปเรื่อยๆคุณจะต้องกินผลของมันในวันพรุ่งนี้ คุณหว่านวันนี้เท่าไหร่คุณจะกินวันพรุ่งนี้ทวีคูณ เพราะเมล็ดที่คุณหว่านหนึ่งเมล็ดมันจะก่อให้เกิดผลเป็นร้อย กลับคืนมา เอเมนดังนั้นเมื่อคุณกำลังเจอปัญหาอยู่แทนที่คุณจะกล่าวร้ายให้กับตัวเองให้กล่าวพระพร ให้กล่าวว่าข้าพเจ้ากำลังติดตามผู้เลี้ยงแกะของข้าพเจ้า ไม่เพียงแต่ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน แต่พระองค์กำลังนำข้าพเจ้าออกจากหุบเขาเงามัจจุราช